สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาถึงบ้าน มาดูว่าจะเอาปั๊บไปใส่นะ เอาได้หนึ่งถังไหมนะคะ เห็ด เก็บเห็ดนะคะ เอาริงนี่ให้แฟนเขาทำความสะอาดแล้วก็ได้เห็ดหนังไก่มานะคะเนี่ย อันนี้เห็ดนี้สามดาวนะคะ อร่อย เห็ดหนังไก่ กะนากะนาตีมกะนากะนาเอ่อรินนัดเนาะ
Mm.
สมาไหมเนาะ
Näin.
ไทยพี่ไทยมาลายเนี่ยซะหน่อยกะนารินนัดเออคือว่าไอเดีย เห็ดเห็ดเอ่ออกไก่นะคะเนี่ย สวยเนาะเอามาผัดใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะซิปเปโลเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องโบยยาละกา แฟนจะไปตัดอีกโอ้ยเดี๋ยวอาเซียกาดหันหันเลยกตัดก็ต้องมิตาอะไร
Niin on. Mä otin sen pois.
นี่นะคะ ก็เอาคัดกรองไปให้ลูกค้านะคะ มารุมาเนริกก็ให้สาสามีให้แฟนทำนะเพราะดิฉันไปเก็บคนเดียว วันนี้จะทำกับข้าวผัดเห็ดอกไก่นะคะ เนี่ยโอ้ยน่ากิน เห็ดนี้ไม่มีพิษเลยนะ อร่อยผัดแล้วอร่อย ผัดแล้วมันคล้ายๆตับแต่ว่ามันอร่อยเนาะออกสีคล้ายๆตับนะคะ มาดูว่าตอนเย็นนี้ดิฉันจะผัดเห็ดใส่หมูสามชั้น จะออกมาแบบลักษณะไหน เห็ดนี้มันก็ออกเยอะนะคะเนี่ยแต่ปีนี้ไม่ค่อยออกเนาะมันอากาศเย็นถ้าได้ก็จะหั่นเป็นเล็กๆยาวๆนะคะก็ตอนเย็นจะดูนะคะว่าดิฉันจะทำกับข้าวลักษณะไหนเห็ดอกไก่นะคะนี่นั่นโชคโชคลูกชายเนี่ยพาพาหัดนั่งจักรยานเนี่ยโชคมาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะโอ้ยเด็ดจ้าเลยนะคะวันนี้อืมเด็ดจ้าเลย ก็ขอแค่นี้ก่อนเนี่ยเนี่ยให้แฟนเมียเป็นคนไปหาไปหาลืมกินข้าวกินน้ำไม่ได้ห่ออะไรไป ก็แถวแถวบ้านนี่แหละนะคะ เห็ด Nokia นะคะ ก็สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ